สวัสดีค่ะเซียนน้อย
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้ก็ตามมาฮอดเฮียนฮอดซ่านเนาะมื้อนี้ก็ได้ ตามมาฮอดหม่องฮอดบอนเป็นไดลงไปกรุงเทพเป็นไดแนะน้ำท่วมบ่ล่ะ
โอ้ย เกือบมาบ่ได้น้ำแห้งคักฝนตกซุมื้อไหม
ชาวรามอินทราให้ว่าท่วมเกินว่าดิเบิ่งในข่าว
ท่วมเบิด ท่วมคักท่วมแน่รามอินทรานี่ล่ะ
อืม
เครื่องรถเอารถ
ได้ไปหาหมู่หาพวกว่าบัดนี้ที่ว่าที่ลงไปเบิ่งในส่วนตัวเลขของพรรคพวก แถวเซียนอยู่แถวกรุงเทพน่ะได้ไปหาปะ
เออ ได้ไปอยู่แต่ล่ะ ไปกะ ไปพ่อ เอ่อ อาจารย์สมานอยู่
โอ้
พ่ออาจารย์สมานเพิ่นก็อยู่แถวแถวนนทบุรีเนาะ อยู่แถวกองสลากนั่นล่ะ
อืม อืม
เพิ่น
แล้ว บัดนี้ ได้ข้อสรุปว่าจังไหนในส่วนตัวเลขมาฝากตอนพ่อพี่น้อง เอฟ ซี เฮาก็ได้
เอออาจารย์สมานเพิ่นกะ เพราะท่านใดใหายมาดิเพิ่นเพิ่นใหายตั้งแต่สุด ชุดเต็มมา
ให้ตั้งแต่ชุดเต็มมา
ชุดเต็มมา อันเพิ่นบ่ทันได้จับคู่แหม
โอ้ยังยังบ่จับคู่
บ่ทันได้ บ่ทันจับคู่แล้วก็บ่ทันได้เน้นบ่ทันได้ให้ตัวเดียวมาดิ
บัดนี้เลขที่อาจารย์สมาน อ่า บอกมานี่มาตรงกับเลขเซียนหน่อยบ่ เอฟ ซี ถ่าหลายเด้ในส่วนเลขอ่าหลักหน่วยเซียนหน่อยเนี่ย
อัน เลขส่งคือสิบ่ตรงกันปานใดดอกกับอาจารย์สมาน
บ่
กับเซียนหน่อย
อืม
เลขบ่คือกันดิ มันสิเอามาใส่กันก็ได้อยู่ดอกว่า
กะเอาแนวทางเจ้าหั่นละตามที่ไป
นั่นล่ะ
เปรียบเทียบกันเรียบร้อยแล้วมีความเปลี่ยนแปลงจังไดบ่ในส่วนตัวเลขหลักหน่วย เหือได้หลักร้อยตัวใดมาแต่คนถ่าหลักร้อยอาจารย์สมานหลายหลายเดี๋ยวนี้
อันหลักร้อยเพิ่น
เพิ่นฟันให้ไปเพิ่นมาไป
เพิ่นเพิ่นฟันแล้วดิ
อืม
ให้ไปถามอัน รวยบ่เลิกเด้อเพิ่นอยู่ใกล้กันคัก
อืมโอ้ลงไปกับด้วยบ่เลิกวันถอลงไปบางนึง
หลักร้อย แม่นแม่นไปกับรวยบ่เลิก
อืมเอาจังไดเดี๋ยว สิไปสัมภาษณ์ด้วยบ่เลิกอีกรอบนึง
เพราะว่า
อ่าเพราะว่าหลักร้อยนี่โอ้ เอฟ ซี เรียกร้องมาหลายเหลือเกินหลักร้อยเอาหลักร้อยตัวเดียวก็พอแล้วอาจารย์สมานว่าซั่นว่า
อืม
อืมบัดนี้ในส่วนของเลข อ่าเซียนน้อยเนี่ยเป็นจังไดเนี่ยงวดนี้ ได้ตัววิ่งจังไดบนตัวใดแน่
โอ้เลขของเซียนน้อยมันคือมา แปลกๆหมู่บุงวันนี้
อ๋อ
มาบ่คือหมู่ปานใดดิ
หลักหน่วยหลักหน่วย
แต่หลักหน่วยนี่กะ งามนี่เด้มาอยู่มางามอยู่หลักหน่วยงวดนี้
อืมอืม
น่าสิ อันนี้อยู่งวดนี้น่าสิมาอยู่ดอก
งวดนี้จับปูให้บ่งวดนี้
จับให้อยู่ค่ะจับจับคู่ให้แล้วล่ะ
เป็นไหนลงไปเบิ่งทั้งพุ่นไหนเลขวิ่งเขาเจ้าพากันเด่นทั้งเด่นตัวใดมาควักพวกที่อยู่กรุงเทพ
พระเจ้าเด่นเจ็ดอีกงวดนี้
เด่นเจ็ดอีกแล้ว
เด่นเจ็ดอีก
โอ้ยงวดบางหนึ่งกับว่ามีหอนหักงวดนี้สิมาเด่นเจ็ดอีกเช่นไหนน้ำบันแต่มันก็เป็นไปได้ทุกอย่างแหละวะ
ก็จังว่า เพิ่นเด่นให้มาเจ็ดมันสิมันคือมาตัวเก่าอีกว่าซั่นดอก
โอ้ คิดว่ามีความเป็นไปได้บ่ในส่วนโตเซียนน้อยบัด
แต่ก็ใกล้ เจ็ดบ่
เจ็ดเจ็ด มี
คือสิ
มีบ่มีอยู่ในสูตรในล็อกบ่
บ่ บ่มายากอยู่ดอกเจ็ด
มายากอยู่ดอกเนาะอ้าวเห็นบ่บัดนี้
งวดนี้ มายากมายาก
จังซั่นตัวคันบ่ถามกันบ่รู้นี่ความคิดบ่ตรงกันแล้วบัดนี้ อ่า เซียนแต่ละเซียนเริ่มบ่ เริ่ม แตกสารโมแล้วเด้อบาดนี้ครับนี่ละมันน่าสนใจอยู่หม่องนี่ละงวดบางนึงได้เก็บทุกสำนักได้มันบ่
แม่น
บาดนี้ก็หลุดทุกสำนักงวดบางนึงได้เก็บทุกสำนักกันบ่ล่ะ แต่ว่าบาดนี้งวดนี้เนี่ย ลั่งสำนักก็ได้เก็บลั่งสำนักก็บ่ได้เก็บ
อันน่ะ
อืม
ของเซียนน้อยวานสิบ่มีแล้วเจ็ด
อืม เอาล่องเบิงล่องเบิงด้วยล่ะล่อง
มัน เออ
ไอ้บอก เอฟ ซี เฮาด้วยล่ะว่ามีตัวใดแน่อันนี้คือในส่วนของเซียนน้อยเด้อครับ เอฟ ซี ครับบ่ได้ว่า อ่าทั้งเบิดทั้งมวลนะครับ อันนี้คือส่วนตัวของเซียนน้อยอ่าไปหาหมู่พวกเพื่อนฝูงแล้ว อ่าได้ตัวเลขตัวเบอร์มาแล้วมาวิเคราะห์กับของเจ้าของแล้ว สรุปแล้วได้ตัวเด่นตัวใดมาในส่วนเลขวิ่งงวดนี้
เอาส่วนนั่น ของเซียนน้อยเนาะ อ่าเลขวิ่งเอาเลขวิ่งไปก่อนเนาะ
เอาวิ่งก่อนเอา
เพราะว่าหลักหน่วยเฮากับปล่อยไปแล้วดิ
เอา
จะต้องจับคู่ตัว
จับแม่นอยู่แล้วปล่อยแต่ซ่องเจ้าเนาะซ่องข่อยยังบ่ได้อยู่เนาะก็บอก
เออ เอาสันเอาเอาวิ่งไปก่อนสันเอา
ไปนำจ้ะ เออเอาเอาวิ่งนำเอาจับคู่นำ เอาเลขเลขวิ่งมีตัวใดเนี่ยครับวิ่ง
งวดนี้ก็ว่ามันหนึ่งกับแปดแล้วเลขวิ่งนี่
โอ้ตัวใดตัวเด่นฮะนี่
เด่นเป็นหนึ่ง
โอ้เด่นที่หนึ่ง
เด่นหนึ่งงวดนี้
วิ่งหนึ่งกับแปด
แมน
เน้นไปที่หนึ่งเนาะ
เน้นไปที่หนึ่ง
ฟันไปที่หนึ่ง ลักน้อยเดี๋ยวป่ะนี่ ลักน้อยได้ตัวใดแนงวันนี้
หลักหน่วยนี่ไม่มีศูนย์มีหกมีสอง มีเก้ามีสาม
มีหาตัวคือเอา
หาโตคือเก่าค่ะ
งวดบางนึงนี่จับคู่เขาเป๊ะนี่เนาะ
เขาเลยแล้วเขาเป๊ะเลยสองสามสามสองเนาะ
อืม งวดบางนึงจับคู่เขาเป๊ะงวดนี้ก็ต้องแนมอีกแต่ว่าบาดนี้ ในส่วนจับคู่งวดนี้ได้ได้จักคู่ปัน
กระซิบโคคือเก่า
สิบคู่คือเก่า
แมนค่ะ
มีตัวใดแน่ที่นี่ เว้าสู่ เอฟ ซี เขาฟังนะ
อ่าจับคู่เนาะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งหก หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งเก้าส่วนติดหนึ่งเนาะนี่เนาะ
โอ้มีมีติดหนึ่งกับติดแปด
แมน
อืม
ไม่ติดหนึ่งกับติดแปด บัดนี้แปดศูนย์ก็จะมีแปดโอแปด ลักแปดก็จะมีแปดศูนย์
ครับ
แปดหก
ครับ
แปดสอง
ครับ
แปดเก้า แปดสาม
เหลือเก้าแปดสามสิบตัว
เนาะ
บัดนี้ครับตัวเด่นให้ไปบัดนี้งวดนี้
สิบตัว บาทนี้ก็คัดตัวเด่นให้อยู่คันส่วนติดแปดนี่เนาะ แปดหกตัวเดียว
ติดแปดมีแปดหกตัวเดียวที่น่าสนใจมันปะ
แมน แมนค่ะ
ตัวฟันตัวฟัน
อืมตัวฟันตัวฟันมีแปดหกตัวเดียวในส่วนติดแปดนะครับผู้ชมครับ
ตัวฟันเลยแปดหกตัวเดียว แมน
อันตัวร่องก็มีอยู่
ในส่วน
สามคู่หมดเด้
โอ้ติดหนึ่งมีสามคู่
เนอะ สามคู่มี
คือเบ็ดเสร็จแล้วมีเลขร่วมกันแล้วนี่มีสี่หาง
แมนแมน
เนาะมีสี่หางอ่าเทิงติดหนึ่งติดแปดนี่มีอยู่สี่หางร่วมร่วมกัน
ค่ะ ค่ะ
มีตัวใดแดที่นี่
หนึ่งหก
หนึ่งหก
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า อ่าสรุป
สี่ชุด
โอ้สรุปแล้วว่ามีเลขสี่ชุดก็คือหนึ่งหกหนึ่งสองหนึ่งเก้าแปดหกเนาะ
ค่ะ แมน
เอาโชว์ให้เพื่อนเบิ่งแน่มานี่เจ้าหน่อยโชว์ให้เพื่อนเบิ่งแน่ตัวเลขตัวเบอร์ก็ได้เอา เออนี่เอาพ่อพี่น้องเบิ่งเด้อแคปจอไว้ครับผม เอาไปเป็นแนวทางเด้อครับเด้ออย่าเอาไปโดดซักเด้อ ให้พินิจพิจารณาดีๆชอบ ชอบตัวใดอ่าหรือว่า ในกรณีจังไรกะ ลองเอาไปลงทุนเบิงนะครับลองเอาไปเป็นแนวทางเบิงทางช่องก็นำเสนอให้เป็นแนวทางเท่านั้นถือผิดเป็นเรื่องธรรมดาครับว่าพุ่นเลขก็ได้ผมซื้อมานี่ก็บ่ได้ถือทุกงวดดอก ลังเทียสามเชียงสี่งวดก็ค่อยถือเที่ยนึงใจมันหักก็ เปลี่ยนสั้นละพ่อพี่น้องแค่ใจรักนะครับ ลองเอาไปพินิจพิจารณาเบิงว่างวดสิบหกกันยายนสองห้าหกห้ามีตัวมักตัวชอบบ่ในส่วนของตัวเลขเสี้ยนหน่อยซึ่งงวดวังหนึ่งนี่ก็เข้าสองสามสามสอง เข้าตัวเน้นพร้อมบ่ งวดวังหนึ่ง
อันบ่ได้เข้าตัวเน้นค่ะ
โอ้บ่เข้าตัวเน้นแต่ว่าเข้าอยู่ในหลัก
เขาอยู่ในหลัก
ในหลัก
ที่จัดชุดให้
โอ้ที่จับชุดให้พร้อม
กับวิ่งเนาะ
ครับผม
วิ่งเขาลักหน่วยเขาเด้
โอ้เข้าทั้งวิ่งทั้งหลักหน่วย
แมน
ก็ถือว่าต่อกันมันนี่หลายงวดเติบเลยดีเนาะว่าแล้วก็ได้
หลายงวดแล้ว
คันผู้ใดบ่มักเลขหลายตัวก็ซื้อแต่ตัวนี้ ก็เอาแต่ตัวนี้ไปลงทุนคันผู้ใด
ได้จังสันก็ได้ค่ะ
ที่จริงอะเลขสิบตัวบ่หลายดอกไปกลับบ่นี่นะ
อันนี้ไม่ต้องกลับค่ะ
อันนี้บ่ต้องกลับเลย
ไม่ต้องกลับเลยเอาตรงๆเลย
โอ้แม่นแม่นอีหลีเนาะไอ้สัมภาษณ์เซียนน้อยเที่ยวก่อนๆก็บอกว่า
ค่ะ
ไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับค่ะ
ให้ ครับไม่ต้องกลับเลขเลขนี่คือออกตรงๆเลยฉันออก
ตรงๆค่ะถ้าติดแปดกะตัวเดียวเลยค่ะแขนแขนเลย
แปดหกเลย
แปดหกค่ะ
ว่ามันอึ้งตกหมวกติ
อืม
นี่แขนแขนเลย
อืม
ตัวเดียวเลย
อ่าก็ลอง
ถ้าติดหนึ่งเนี่ยคือหนึ่งหกหนึ่งสองหนึ่งเก้าเนาะค่ะ
ครับผม
นาเสี่ยงที่สุดก็คือหนึ่งหกหนึ่งเก้าเนาะ
น่าสนใจว่าต่อ
น่าสนใจ
หมายถึงว่าชอบส่วนตัวเซียนน้อยมากที่สุดก็คือหนึ่งหกกับหนึ่งเก้า
ค่ะ ค่ะ
อืมนั่นเห็นบ่ คันได้ถามกันมันก็มีอ่าแนวทางให้มันชัดเจนขึ้นมาจังสี่ตัวละ อืม เอาชอบก็จัดคัดกระพานครับผมพ่อพี่น้องครับผม อืมผู้หมุนอยู่บางกอกผู้บอกกับอยู่รามอินทราบาทนี่ อ่าก็ลองพินิจพิจารณาเบิ่ง นะครับมีความเป็นไปได้และก็ความเป็นไปบ่ได้เท่าๆกันฉะนั้นแล้วให้ใส่วิจารณญาณในการรับชม ทางเซียนน้อยเองแล้วก็ทาง ทีมงานเองก็นำเสนอให้เป็นแนวทางเท่านั้น แล้ววันนี้ ตั้งแต่เฮ็ดเลขชุดนี้ออกมาแล้วเซียนน้อยท่านลงทุนหยิบจับลอตเตอรี่ตอรี่ไปไป
จับมาแล้วนี่ค่ะลายแล้วลอตเตอรี่แปดหกตัวเดียว
บ่ แปดหกโอ้ให้ว่าใจนี่เป๋ไปทั้งแปดหกหลายก็
ไปแปดหกค่ะ
กะหลายก็ทั้งชุดติดหนึ่งวันต่อไป
แมน
อืม แล้ววันนี้เป็นไดหลังจากที่จับหยิบจับลอตเตอรี่มานี่ในส่วนความฝงความฝันอีหยังเฮามีฝันอีหยัง
โอ้ยฝันดีแห้ง
บ่
ฝันว่าไปเก็บผักหวานนี่ได้เต็มกระสอบเลยค่ะ
เก็บผักหวาน อ่า
ไปเก็บผักหวานได้เต็มกระสอบคนอื่นบ่ได้ดอกได้แต่เจ้าของเต็มอัดยัดเลย
โอ้ แม่นแล้วแม่นแล้วจัน แม่นแล้วครับ
นี่
คือ กแต่เขาเคยฝันลักษณะนี้ยักเทียบปะ
ฝัน
ฝันไอ้เคยฝันว่าไปเก็บผักวงผักหวานสิเคยถือเลขบ่ฮะนี่
เคยเคยเคยถือเลยล่ะ
บ่
ซ้ำจับบ้างพุ่นล่ะคันทั้งฝันว่าไปเด็ดยอดใหม่นี่
โอ้เฉพาะงวดนี้มั่นใจก็งวดก่อนต้องขันเว้าสัน
คือ มันใจมันใจตัวเดียวนี่ล่ะ
โอ้
ซุ่มนี่ก็คือ
เรามั่นใจว่ามันสิเป็นลางบ่
ซุ่มนี่ก็คือร่องจักสิเป็นบนเป็นล่างเด้อแต่ว่าเฮาฝันดีอยู่
อืม ว่าเพิ่นเสียงเสียงตัวใดไว้ล่ะที่ฝันเก็บผักหวาน
เว้าถึงเสียงเนาะบ่ได้เสียงแต่ซื้อลอตเตอรี่มาไว้แล้ว
โอ้ซื้อลอตเตอรี่มาบ่ได้เสียงแต่ว่าหังมาฝัน
แมน
อ้าว โอเคครับชัดเจนครับในส่วนของตัวเลขเซียนน้อยพารวยหรือเซียนน้อยรามอินทรานะครับคนคนเดียวกันขอที่ขออนุญาตสรุปทีมไทยไว้ในส่วนของตัวเลขงวดวันที่สิบหกกันยายนสองห้าหกห้าครับ เลขหลักหน่วยเซียนน้อยเนี่ยให้แนมดีๆครับ พลาดยาก นะครับกับมีหลุดนะครับว่าโมเมนว่าบ่มีหลุดกับมีหลุดคือกันแต่ว่าก็ลองเอาไปเปรียบเทียบกันกับหลายหลายสำนักเบิง นะครับซึ่งเซียนน้อยก็ให้มาห้าตัว นะครับหลักโดยเฉพาะหลักหน่วยนะครับมีศูนย์มีหกมีสองมีเก้ามีสาม อ่า ในส่วนเลขวิ่งบัดนี้ เลขวิ่งให้ไปที่หนึ่งกับแปดเน้นไปที่หนึ่งนะครับผม อ่าในส่วนจับคู่ก็มีอยู่สิบหางด้วยกันครับก็มีหนึ่งศูนย์หนึ่งหกหนึ่งสอง หนึ่งสามหนึ่งเก้า ในส่วนติดหนึ่งเนาะและส่วนติดแปดก็มีแปดศูนย์แปดหกแปดสอง แปดเก้าแปดสามซึ่งก็คัดเป็นตัวเน้นออกมาอยู่สี่หางด้วยกันครับพ่อแม่พี่น้องโดยที่แยกออกมาเป็นติดหนึ่งมีอยู่สามหางคือหนึ่งหกหนึ่งสองหนึ่งเก้าส่วนติดแปดมีอยู่หนึ่งหางก็คือแปดหกเม็ดเดียวครับพ่อแม่พี่น้องครับโดย เซียนน้อยเองเนี่ยก็บอกว่าน่าจะไปที่แปดหกมากกว่าชอบนะครับ หลังจากที่หยิบจับลอตเตอรี่มาเรียบร้อยแล้ว อ่าในส่วนตัวเลขแปดหกนี่ก็ได้มาฝันว่าได้ไปเก็บผักหวานวันต่อบ้านเฮาเอิ้นหยังมูผักหวาน
กับผักหวานคือกันน่ะ
โอ้บ้านเฮาก็เอิ้นผักหวานคือกันบ่แม่นผักขมเด้อพ่อพี่น้องครับผักหวานอ่า
หวานคือกัน
เอิ้นแนวเดียวกันอยู่ว่าพื้นไทยครับอีสานก็ได้อะ ก็ชัดเจนดีครับพ่อพี่น้องครับในส่วนของตัวเลขเสี้ยนน้อย นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิรบกวนเซียนน้อยเท่านี้เดี๋ยวจังไดสิมีต่อเติมอีหยังอีกบ่มีเพิ่มเติมอีกบ่ในส่วนอีกจ่อมืออีกสองสามมือก่อนเลขสิออกนี่เซียนน้อย
ก็อาจสิมีเนาะค่ะเนาะ
เนาะ
ก่อนก่อนมือเลขออกเนาะ
อาจสิฟันเม็ดเดียวโคโลเลยก็เป็นไปได้
ค่ะ
อ่าต้องพินิจพิจารณาทั้งก่อนแม่นบ่
ค่ะ
โอ้นี่ ก็แปลว่าชุดนี้ก็ยังบ่ชัดเจนเท่าไหร่สิมีชัดเจนเจาะลึกเข้าไปมากกว่านั้น
ค่ะ
ในก่อนมือก่อนเลขสิออก
ค่ะอาจจะมีตัดออกเนาะค่ะเนาะ
โอ้โอ้นี่นานสิมีตัดออกให้หน่อยหางลง
ตัดตัดออกค่ะตัดออกให้มันเหลือหน่อยลง
อื
ก็สิ
ม
จ้อจั่นเขานะ
โอเคโอเคครับผม
ค่ะ
ซึ่งวัดวังหนึ่งนี่ก็ ถือว่า บ่ธรรมดาเลขที่จริงนะเลขในร้อยโตเนี่ยมีอยู่สิบโตบ่ต้องกลับนี่ถือว่ามีอยู่สิบโตบ่ต้องกลับเลยครับพ่อแม่พี่น้องครับถือว่า